เข้าร่วมในการเชิญชม
สวัสดีครับวันนี้ตรงกับวันที่
ประเพณีเทศกาลดอกลำดวนซึ่งเราจะเสนอ
13 เดือน
ประวัติของคนพื้นถิ่นนะคะมีทั้งหมด 4เขาด้วยกันลาวเขมรสวยเดิมนะคะ
ธันวาคมพุทธศักราช 2556 นะครับ วันนี้ผม รายงานสดจาก
ในส่วนของ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับ
ที่ศรีสะเกษที่ประชาสัมพันธ์เป็นเรื่องของผลไม้ที่พูดไปเมื่อกี้นะคะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ
วันนี้เป็นการจัด แข่งขันกีฬาคณาจารย์บุคลากร
เชิญเที่ยวในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ
มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะกลุ่มราชภัฏนะครับเดี๋ยวตามผมมาครับไปชมขบวนต่างๆครับ
สำหรับทัพนักกีฬาของพวกเรานะคะ ร้อยเอ็ดเอามา 2,000 คนของเรา 3,000 คนเลยค่ะนะคะ
โอ้สุดยอดมากครับศรีสะเกษนะครับ ก็ดังที่ผู้บรรยายนำเรียนไป
ขอเสียงปรบมือให้กับราชภัฏศรีสะเกษด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับก็มีสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่า น้ำแข็งที่เย็นที่สุดก็คือน้ำแข็งที่ศรีสะเกษเพราะเป็นน้ำแข็งที่เย็นเย็นนะครับสุดยอดมากเลยนะครับ
เยี่ยม
ขบวนต่อไปเลยครับท่านอาจารย์ดาครับเป็นขบวนจาก
ขบวน
นำโดยวงโยธวาทิตจากโรงเรียนศรีปทุมวิทยาคาร
ที่ 4นะคะนำโดย ค่ะนำนักกีฬาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สุรินทร์ อุดรธานี และอุบลราชธานีค่ะ
เอาละครับนี่ก็คือโรงเรียนเครือข่ายเช่นกันครับ ขอเสียงปรบมือให้ขบวนวงโยธวาทิตจากโรงเรียนศรีปทุมวิทยาคารอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นน้องๆนักเรียนเครือข่ายจากราชภัฏปัตตานีของเราอีกเช่นกันครับหลังจากนั้นเชิญพบกับผู้บรรยายจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร
ครับสวัสดีครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น มุ่งความเป็นเลิศทางวิชาการบนพื้นฐานแห่งคุณธรรมร่วมชี้นำการพัฒนาท้องถิ่นและสังคมที่เป็นศูนย์กลางการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการให้โอกาสเพื่อพัฒนาบัณฑิตให้เป็นคนดีมีจิตสาธารณะและทักษะวิชาชีพครับนำโดยรองศาสตราจารย์ดร.ชลิน วศรีนนท์อธิการบดีของเราครับ สำหรับผู้ถือธงนะครับมหาวิทยาลัยครับเขียวชมพูครับอาจารย์บำรุงรินทาครับและมัสคอตของเราครับเป็นมวยโบราณครับซึ่งมีหนึ่งเดียวในสกลนครครับ และผู้ถือป้ายครับอาจารย์ธิดาวันวิศนีและคุณวีรพันธ์รัตนะครับและดรัมเมเยอร์หมายหนึ่งของเราครับอาจารย์จุฑาทิพย์วิจิตรศิลป์ครับและดร.สุชาดาบุภาและดร.วันเพ็ญนันทศรีครับสำหรับผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะครับอาจารย์กนกวรรณบุตรโย